ได้ครับลงมาเลยนะ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่จอด
ที่จอด
เอสแปดนะครับ
เอาแล้วมันมันก็เห็นเลยพูดถึง ถ้าฝ่ายข้าศึกมันมีเครื่องตรวจการมันก็ต้องเห็นเครื่องบิน
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เขาจะเอาอะไรมาล่ะ ยกเว้นเครื่องบินนะ
นี่
นะครับ
เวียดนามก็ใช้ทียี่แปด
ครับแต่บินแถวนี้ไม่ได้ครับ
บินมัน
ครับ
ยิงร่วงหมด
ค่ายทหารอยู่สันภูหมอกเนี่ยยิงร่วง
อันนี้จะเป็นโรงเรือนในการซ่อมบำรุงเครื่องบินหมดเลย สนามบินล่องแจ้งณหมองนี้ เกินว่ามีมนต์เสน่ห์หลาย นักท่องเที่ยวนี่สามารถที่จะเข้ามาสัมผัสได้มาศึกษามาหาความรู้ต่างๆของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแน่นอนล่ะที่ผ่านมาเป็นการสู้รบอย่างดุเดือดณจุดนี้แต่ว่าณปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับลงมาเลยนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่จอดที่จอด เอแปดนะครับ
เอาแล้วมันมันก็เห็นเลยพูดถึง ถ้าฝ่ายข้าศึกมันมีเครื่องตรวจการมันก็ต้องเห็นเครื่องบิน
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เขาจะเอาอะไรมาล่ะ ยกเว้นเครื่องบินนะ
นี่
นะครับ
เวียดนามก็ใช้ทียี่แปด
ครับแต่บินแถวนี้ไม่ได้ครับ
บินมัน
ครับ
ยิงร่วงหมด
ค่ายทหารอยู่สันภูหมอกเนี่ยยิงร่วง
เขาก็ยิงร่วงหมด
แต่ถ้ามามาด้านนู้นมามันก็เขาลูกนี้บังก็ไม่เห็นอะไร มันต้องบินดูไกลๆนี่นี่ครับข้างหลัง
ผู้บอกคือไหนเนี่ย
สกายไลน์นี่ครับ
นั่นแหละสกายไลน์
สกายไลน์นิดนึง
นะฮะ
สกายไลน์คือผู้บอกอันเดียวกันนะ
อันเดียวกันครับ
ซึ่งมันไม่ใช่ถ้ำหรือก็มันมีถ้ำ
มันเป็นชะง่อนหินนะครับ
ก้อนหินเล็ก
เล็กๆครับ ไม่ใช่ถ้ำนะครับ
อ๋อเขาเนี่ย
แล้วก็เอ่อเมื่อก่อนอันนี้จะเป็นโรงเรือนในการซ่อมบำรุงเครื่องบินหมดเลย เพราะว่าตอนสงครามอ่าอินโดจีนใช่ไหมครับ ที่ฝรั่งเศส บุกเวียดนามใต้ครับ เครื่องบินก็จะมาสต็อกอยู่ที่นี่ แล้วก็บิน
ของฝรั่งของฝรั่งเศส
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่า ที่จากประวัติศาสตร์ที่เรารับรู้ ไอ้กองแลเนี่ย คนของฝรั่งเศส กับรัสเซียนะ
ครับ
ในพลกองแลนะคือเขาเขาจะเป็นยังไงเราไม่รู้แต่ว่า ทางไอ้กันเนี่ยก็ ปั้น ปั้นหวังเปาขึ้นมาชน ชนกับกองแล
ครับ
แล้วก็ขับขับไล่กองแลไปกองแลก็หนีไปอยู่ฝรั่งเศส
อืม
แล้วก็เพิ่งตายไปเมื่อไม่กี่ปีนะก็ตายไล่ๆกันแหละ
ครับ
วังเปาก็เพิ่งตายไปเมื่อสักสี่ห้าปี
<laughs>
สิบปีแล้วสิสิบปีแล้ว
สิบปีครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าการเดินทางมาเทื่อนี้นี่สุดยอดเลย แต่ว่าจุดหมายปลายทางของเฮานี่ยังบ่เบิดเท่านี้ เฮาจะต้องไปต่อเพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งสันภูหมอก หรือว่าเนินสกายไลน์นี่เฮายังทันได้ขึ้นไป อันที่สองสำทอง ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นจุดพิเศษ และอันสุดท้ายนั่นก็คือธงไหหิน เนาะเพราะว่าทริปทริปนี้เฮาตั้งไว้คือเป็นทริปการท่องเที่ยวด้านของประวัติศาสตร์ นำฮอยของสงครามที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา เพื่อถ่ายทอดผันขยายออกมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศลาว สนับสนุนการเดินทางโดย